ทำนู่นทำนี่ปวดหัวจัดเลย
ปล่อยให้ทำไง
ปล่อยผี
อะไรนะ
ใคร
พวก
แก๊งก็เรื่องของมัน
พวกใครอ่ะมีไอ้ทูพีมีใครแม่งเรื่องเย็กเป็นเรื่องใหญ่เลยกูงงจัดเลย
ไปเล่นธนาคารกัน
ไอ้เหี้ยมึงจะตีตำรวจไอ้เหี้ยแล้ววันนี้เขาไล่เคสอุ้งมาทั้งวันนะกูบอกให้มึงต้องเป็นแบบต้องเปิดตัวบักอะอย่างเงี้ยนะ
ไม่คิดผิดแล้วพี่
เบิก
ฮะ
ไอ้เบบีโดนขังอยู่คุกใต้สอนอ6 ชั่วโมงอะ
อยู่เพื่อไอ้เหี้ยอยู่เป็นเปื่อยอะไร
แก่มาแล้วว่าไงลุงทำอะไรลุงมาพี่
หาไอ้พุทธ
สวัสดีครับมาโค้สวัสดีครับ
เอ้ยสวัสดีครับมือ
โอ้ไม่เจอกันนานเลยมาโค้ยัง
ลุงม็อกเนี่ยลุงม็อกเขาจะมาอยู่กากีนังอะครับเขาบอก
เอาดี
พี่มึกผมโดนซิกซิกบิดปูนพี่
เงียบดีรุ่นใหญ่เขาคุยอยู่ผมเห็นรุ่นใหญ่เขาคุยไหม
พี่เราไม่ต้องเกี่ยว
พี่
มาโค้ได้ข่าวว่าไม่ค่อยเล่นแล้วเหรอครับ
ใช่
ทำไมอะครับ
มัน พักก่อนครับไม่รู้มันทำอะไรอ่ะ
น้องไหนก็เนี่ยมาคุมน้องๆที่นี่ไงซิกซิกจะได้แบบกำลังเพิ่งขึ้น tier หนึ่ง
แข่งแล้วเก่งแล้ว
ยัง ถ้ามีม็อกอะเฟี้ยวเลยจริง
เวลาเล่นผมน้อยแล้วดิไม่ค่อยอยากเล่นเท่าไหร่ ไม่มีเป้าหมาย
มีเป้าหมาย
ใช่ขอแบบ
โอ้ได้ข่าวว่าที่นู่นพอผมออกมาแล้วไปตีกันอีกรอบสกอร์ไข่เลยเหรอเอาดี บ้าน่ะ
ตอนนั้นมัน
อ๋อตอนนั้นมีพี่ดำด้วยใช่ปะ ใช่ไหมตอนนั้นมีพี่ดำเข้าไปช่วยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับ
เดี๋ยวเลย ก็มาช่วยน้องๆที่นี่ไงมอโคอีกสักเป้าหมายหนึ่ง ช่วยซิกซิกที่เนี่ย จริง
ไอ้ยี่พุทธเดอะบอสพุทธนั่นน่ะเดอะบอสพุทธนั่นน่ะยืนขวายืนซ้าย
ขอคิดดูก่อนครับขอคิดดูก่อนคุยกับน้องๆแล้วแหละน้องๆก็อยากให้มาช่วยแต่ผมขอคิดดูก่อน
แล้วทำอะไรกันวะเวลาเนี้ยทำอะไรกันอะออกปล้นดีปะวะ
ไปเล่นธนาคาร
จะชวนลุงม็อกไปออกปล้นอะไปดิ
ไปเล่นธนาคารกันไป
เออมาคอยปล้นกับผมไหม
กวนอะไรเพิ่งโดนปล้นมา
เพิ่งโดนปล้นเนี่ยครับโอ้ย มาถึงที่นี่แล้วแหละดูทรง
ไม่ใช่ว่าผมนะ
นี่ไงครับเป้าหมายใหม่อ่ะแก้แค้นไง
ป้า
ว่าไงอเล็ก
ป้าเป็นสภาพไป
ขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับ
อ๋อเฮียซีน ครับครับได้ครับมาโคเจอกันครับ
ครับ
ซีนผม
มันใส่หมวกไม่ได้แล้วผมก็กดตัวที
คนเนี้ย วันแต่คอกหมูอะ
ไปน้ำพุ
ไปไหนไปไหนไปไหนจะไปธนาคารไหน
ธนาคาร
ป้าไปกับเล็กเปล่า
ไปธนาคารไหน
ส่งพาวหน่อยดิส่งพาวหน่อย
เดี๋ยวไปใส่ก่อนว่าไงว่าไง